ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เริ่มทรงตัวนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในหลักร้อยอยู่แต่ละวันนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมขยายพื้นที่โรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยที่อาจจะมากขึ้น เราจะตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกับคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดมาจากโรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณวสันต์คะเชิญค่ะ
ครับล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงพบผู้ป่วยโควิด -19 260 คนครับซึ่งยังถือว่าอยู่ในหลักร้อยการเตรียมการรับกับผู้ป่วยรายใหม่นั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะนับตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นเวลา 8 วันจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้วกว่า 1,000 คนครับ ตลอดทั้งวันวันนี้ยังคงมีประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่และกลุ่มเสี่ยงเที่ยวสถานบันเทิงหลายแห่งทยอยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่สาธารณสุขเปิดให้ตรวจ 3 จุดขณะนี้จุดตรวจโรงพยาบาลประสาทจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่นั้นยัง คนมาตรวจเริ่มลดลงเพราะกลุ่มเสี่ยงส่วนใหญ่ได้รับการตรวจไปแล้วครับ ล่าสุดวันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 260 คนทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 1,191 คนครับ นายเจริญฤทธิ์สงวนศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าจากการเร่งตรวจกลุ่มเสี่ยงก็ทำให้ช่วงนี้ยังพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่องแต่จะค่อยๆลดลงเพราะช่วงนี้ได้เพิ่มจุดตรวจเพื่อให้กลุ่มเสี่ยงได้เข้ารับการตรวจให้เร็วขึ้นโดยหากพบว่าติดเชื้อก็จะนำมาคัดกรองที่โรงพยาบาลสนามสำหรับคนที่ไม่มีอาการจะให้เข้ากักตัวที่โรงพยาบาลสนามส่วนผู้ที่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดก็ต้องส่งไปรักษาในโรงพยาบาลครับ
ถ้าเริ่มมีอาการ ก็เข้าโรงพยาบาล ตามปกติที่โรงพยาบาลปกติที่เตรียมไว้สำหรับ กลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีอาการนะครับ ก็ การอยู่โรงพยาบาลสนามนะครับ ก็ อาจจะไม่สะดวกบ้างนะครับ เพราะว่า ชื่อก็บอกเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ แต่ว่าการที่มาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการได้ก็สามารถช่วยตัวเองได้ในส่วนนี้ก็จะเป็นการป้องกันไม่ ให้เป็นการตัด วงจรของการติดเชื้อนะครับ ให้เขาอยู่จนเขาหายดีแล้วกลับไปสู่สังคมได้
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้เตรียมเพิ่มเตียงที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติให้สามารถรับผู้ป่วยได้ 2,000 คนและโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพิ่มเป็น 300 เตียงส่วนที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารจัดเตรียมสถานที่ไว้อีก 120 เตียงล่าสุดจะเพิ่มโรงพยาบาลสนามอีก1แห่งในมหาวิทยาลัยแม่โจ้สามารถรับผู้ป่วยได้อีก 400 คนครับ ส่วนบรรยากาศรอบคูเมืองเชียงใหม่วันนี้ก็ไม่มีภาพการสาดน้ำเล่นสงกรานต์เนื่องจากเป็นปีที่ 2 ที่มีเพียงการจัดกิจกรรมประกวดเครื่องสักการะล้านนาเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีท่ามกลางมาตรการการป้องกันโรคระบาดอย่างเข้มงวดครับ จากการประเมินสถานการณ์นะครับ วันนี้ยอดผู้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 นั้นก็เริ่มลดลง และคาดว่าสถิติการพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ในจังหวัดเชียงใหม่ก็จะค่อยๆลดลงเช่นกันครับ ขณะเดียวกันประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอและเว้นระยะห่างครับ
ขอบคุณคุณวสันต์ค่ะ